โอ้โห ความเคลื่อนไหวของแมนยูในวันนี้มีแต่เดือดๆทั้งนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังจะพาทัพปีศาจแดงก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ อะไรไม่ดีเตรียมโละออกให้หมดในช่วงซัมเมอร์นี้ เอริกเทนฮากเองก็มีการปรับแผนการเดินทางในช่วงปรีซีซั่นให้นักเตะไม่เหนื่อยจนเกินไป รวมไปถึงเวนรูนี่ตำนานกองหน้าของทัพปีศาจแดงก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของมาคัสแรชฟอร์ดว่าถ้าเกิดได้ย้ายทีมอะไรๆอาจจะดีขึ้นก็ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid EmpowerYourJourney ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ไปดูความเคลื่อนไหวการปรับปรุงทีมของเซอร์จิมแรดคลิฟครั้งใหญ่ให้แมนยูเดินหน้าสู่ยุคใหม่สักที โดยล่าสุดมีรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าเซอร์จิมเตรียมโละทั้งผู้บริหารหลังบ้านและนักเตะอีก เจ็ด คนออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเริ่มจากจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของทีมที่มีประกาศจากสโมสรแล้วเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาว่าจะอำลาตำแหน่งหลังทำงานกับทัพปีศาจแดงมานานถึง สิบเอ็ด ปี และคาดว่าแดนแอชเวิร์ธจะเข้ามาทำงานแทนแต่ต้องรออีกพักใหญ่เลยนะเด็กผี เพราะว่ายังเคลียร์เรื่องค่าชดเชยกับนิวคาสเซิลไม่ลงตัว และนอกจากเซอร์จิมจะเปลี่ยนฝ่ายบริหารแล้ว แกยังจะปล่อยนักเตะอีก เจ็ด คนออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ซึ่งน่าจะมีทั้งราฟาเอลวารานกับจอห์นนี่อีแวน สองเซนเตอร์แบ็กประสบการณ์สูง รวมไปถึงทอมฮีตันโกมือสามที่จะย้ายออกไปหลังหมดสัญญาเช่นกันโอ้โห ขวัญใจพี่นิกก็ไม่รอด ทางด้านแบรนดอนวิลเลียม แบ็กซ้ายที่ถูกอิปสวิชทาวน์ยืมตัวไปใช้งานก็ไม่น่าจะมีอนาคตกับทีมอีกต่อไปแล้ว เช่นเดียวกันกับอองโตนี่มักซิยาวที่ทีมจะปล่อยให้หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ไปเลย ส่วนอีกสองคนคือโซฟิยานอัมราบัตที่ยืมตัวมาจากฟิออเรนติน่า แมนยูก็จะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดเพราะทำผลงานได้ไม่ดีตามที่คาดหวังเอาไว้ และยังมีโอมารีฟอร์ซันกองหน้าดาวรุ่งอีกหนึ่งคนด้วย เออ อ่ะ ใครไม่ได้ใครไม่ดีโละออกไปให้หมดหาใหม่ดีกว่าเนาะซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องฝากเซอร์จิมแรดคลิฟรวมไปถึงทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ช่วยกันเข้ามาสังคายนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลับมาดูดีมีทรงมีลุ้นแชมป์เหมือนทีมใหญ่ๆทีมอื่นเขาบ้างนะโอ้โหช่วงนี้เล่นเป็นบอลอบตเลยหลายคนแฟนบอลหลายทีมเขาว่าไว้อย่างนี้นะทำให้มันเป็นแมนยูจริงๆหน่อยทำให้ทีมอื่นเขาฝากฝังฝากความหวังอะไรได้บ้างเนาะเซอร์จิมและหลังจบช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปีก่อนก็มีนักเตะอย่างคริสเตียนอีริกเซนออกมาบ่นว่าแมนยูใช้เวลาเดินทางมากจนเกินไประหว่างเกมอุ่นเครื่องทำให้ล่าสุดเอริกเทนฮากได้ออกมาพูดผ่านสื่อของสโมสรเองเลยว่าเขาวางแผนเอาไว้แล้วสำหรับช่วงปรีซีซั่นกลางปีนี้โดยจะลดเวลาเดินทางให้น้อยลงเพื่อใช้เวลาเก็บตัวฝึกซ้อมในแคมป์มากขึ้นเออไม่ต้องอุ่นเยอะไม่ต้องเดินทางเยอะเอาพอเหมาะพอควรเนาะโดยเทนฮากออกมาบอกว่าปีก่อนเรามีช่วงเวลาที่ดีในการปรีซีซั่นและคราวนี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเราจะเก็บตัวภายในแคมป์ฝึกซ้อมให้นานขึ้นโดยไม่ต้องมีการเดินทางเยอะอีกต่อไปเราจะลงเล่นกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งปรีซีซั่นเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเตรียมตัวและการใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพมันคือก้าวถัดไปของพวกเรา มันคือช่วงเวลาเดียวที่ทั้งทีมจะได้อยู่ร่วมกันเพื่อฝึกซ้อมเรื่องโครงสร้างและวิธีการเล่นถูกต้องเลยโอ้โหตอนแรกก็ดีใจนะเออทำไมทีมกูอุ่นเครื่องเยอะจังแต่ไปไปมาๆมันจะไม่ดีกับนักเตะซะแล้วล่ะเดินทางเยอะเกินเหตุเตะที่นี่ไปวันหนึ่งต้องออกเดินทางอีกหลายชั่วโมงเพื่อไปอีกที่หนึ่งไม่เอาพอแล้วเนี่ยดูสิปีที่แล้วสี่ช้าห้านัดเดินทางกันยับซึ่งทางสโมสรได้ออกมาประกาศโปรแกรมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นออกมาแล้วนะห้าเกมเริ่มตั้งแต่ไปเยือนโรเซนบอร์กและกลาสโกเรนเจอร์ตอนเดือนกรกฎาคมก่อนจะไปอเมริกาเพื่อเตะกับอาร์เซนอลเรอัลเบติสและลิเวอร์พูลนะครับเนี่ยตามภาพด้านบนเลยเกมกับลิเวอร์พูลที่เซาท์แคโรไลนาบัตรขายหมดแล้วนะเรอัลเบติสเองเตะกันที่ซานดิเอโกบัตรยังไม่หมดรวมไปถึงอาร์เซนอลเจอกับแมนยูที่ลอสแองเจลิสบัตรก็ยังพอเหลืออยู่เพราะฉะนั้นแฟนแมนยูเด็กผีที่อยู่สหรัฐอเมริกาฝากไปเชียร์ทีมด้วยบัตรยังเหลือไปเชียร์กันได้เลยนะจ๊ะส่วนตำนานกองหน้าของแมนยูอย่างเวนรูนี่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเดอะมุ่งมาคัสแรชฟอร์ดที่ดูไม่มีความสุขกับการเล่นอย่างชัดเจนพร้อมบอกอีกว่าที่จริงแล้วเขาอยากเห็นแรชฟอร์ดกลับมามีฟอร์มที่ดีกับทีมอีกครั้งและไม่แน่ใจว่าการย้ายทีมอาจจะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นหรือเปล่าอุ๊ย แรง โดยรูนี่ออกมาบอกว่าแรชฟอร์ดกำลังมีฤดูกาลที่ยากลำบากมากๆ เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยม และมีคุณสมบัติทุกอย่างที่พร้อมจะเป็นนักเตะระดับโลก สิ่งที่เกิดขึ้นมันถือว่าน่าหงุดหงิดไม่น้อยเลย ฤดูกาลก่อนเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และทำประตูได้มากมาย แต่ฤดูกาลนี้กลับไม่เป็นแบบนั้น ตอนที่เขาเล่นเขาดูไม่มีความสุขเลยจริงๆ เออหน้าตามันหมองๆ ร่างกายมันไม่ค่อยแบบกระปี้กระเป๋าไงก็ไม่รู้ และรูนี่ยังบอกอีกว่ามันทำให้คุณอดสงสัยไม่ได้ว่าทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับแรชฟอร์ดคือการย้ายออกจากสโมสรแล้วไปเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า แต่เขาเป็นเด็กที่มีสายเลือดแมนเชสเตอร์อยู่เต็มตัวเลยนะ ผมอยากเห็นเขากลับมาทำผลงานได้ดีกับสโมสร ทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง และพยายามช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาครองให้ได้ แต่แน่นอนว่าตอนนี้เขามีฤดูกาลที่ยากลำบากจริงๆ เออ มันเป็นไรวะแรชฟอร์ดอะซึ่งมันก็มีข่าวออกมาแหละว่ามาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยมีปัญหากับชีวิตนอกสนามจริงๆนะ เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งเสียเพื่อนสนิทไป เพิ่งเสียญาติสนิทไป แต่ประเด็นก็คือแล้วทางฝั่งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือเพื่อนที่เหลืออยู่เนี่ยได้มีการปรึกษาหารือได้มีการพูดคุยกันไหมว่าจะส่งเขาไปแบบเออบำบัดอะไปพบจิตแพทย์ไปไปหาทางออกที่ทำให้เขากลับมาดูมุ่งมั่นตั้งใจมีความสุขในการเล่นฟุตบอลอีกสักรอบไหมอะเออถ้ามีการทำแบบนั้นได้เผื่อมาคัสแรชฟอร์ดมันจะกลับมาดีขึ้นบ้างเนาะและมาปิดท้ายกันกับเรื่องอีหยังวะของพอสโคตำนานกองกลางทัพปีศาจแดงที่ไม่รู้ว่าไปกินรังแตนจากไหนมานะอยู่ๆแกก็มาแสดงความไม่พอใจไม่ประทับใจเมื่อได้เห็นรูปของคอบบี้ไมนูกับอเลฮันโดกานาโชใส่เสื้อฮู้ดคลุมศีรษะลงฝึกซ้อมกับทีมโดยเจ้าตัวเนี่ยได้ลงรูปพร้อมข้อความผ่าน ไอ จี Story ว่าผมไม่มีปัญหากับการใส่หมวกหรือถุงมือแต่ไม่มีทางเลยที่คุณจะฝึกซ้อมอย่างเหมาะสมด้วยการเอาเสื้อฮู้ดขึ้นมาคลุมหัวมาตรฐานทั้งหลายของทีมต้องเริ่มตั้งแต่ในสนามซ้อมลาก่อนนะ อะไรของพอสโควะถามจริงฮะ ก่อนจะโพสเนี่ยคิดดีแล้วใช่ไหมหรือว่าก่อนโพสเนี่ยกินน้ำเก๊กฮวยอยู่ฮะซึ่งภาพของไมนูกับกานาโชที่พอสโคเอาไปลงใน ไอ จี Story เนี่ยมันก็คือภาพการซ้อมล่าสุดของแมนยูนี่แหละ เห็นไหม นักเตะแทบจะทั้งทีมเลยแม่งใส่เสื้อฮู้ดกันไปหมดแต่บางคนก็เอามาคลุมหัวบางคนก็ใส่เป็นหมวกไหมพรมคลุมหัวแทนมันก็ไม่น่ามีอะไรนะแล้วถ้าสังเกตกันดูดีๆวันนั้นน่ะฝนมันตกเขาใส่เสื้อฮู้ดเนี่ยกันฝนหรือเปล่ากลัวไม่สบงไม่สบายอะไรหรือเปล่าฮะพอสโคใจเย็นๆซึ่งในการซ้อมก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงลิซันโดมาร์ติเนสหายเจ็บกลับมาเนี่ยหลายคนก็ใส่เสื้อฮู้ดมาซ้อมนะแต่อาจจะไม่ได้คลุมหัว แล้วตอนวิ่งวอร์มตอนยืดเส้นยืดสายเนี่ยหลายคนก็ยังใส่เสื้อฮู้ดอยู่แต่เมื่อถึง session ที่ซ้อมแบบจริงๆจังๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ถอดฮู้ดออกกันนะเออมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะพอสโคเออทำไมถึงใจร้อนไปโพสต์อะไรแบบนั้นน่ะซึ่งสรุปสุดท้ายเนี่ยพอสโคลบ ไอ จี Story อันนั้นน่ะออกไปแล้วแต่ไม่ทันหรอกแฟนบอลแคปไปแล้ว Daily Mail แคปไปแล้วไม่ทันสื่อหรอกนะพอสโคเออทำอะไรใจเย็นๆและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันนี้นะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวทั้งหมดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนกันด้วยนะครับ